แล้วนี่ที่สำคัญคือชาวบ้านเนี่ยปกติอยู่ในพื้นที่ระดับต่ำอยู่แล้วก็จำเป็นจะต้องหนีพื้นที่เพื่อให้
อืม ครับ
เทียบเคียงกับระดับถนน
ครับ
ก็ต้องเสียเงินเสียทองไปถมที่ดินเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะฮะต้องเสียเงินเสียทองส่วนตัว
เพราะฉะ นั้นน้ำก็จะไหลไปสู่ที่คนอื่นเขา
ใช่
นี่ก็ถมกันใหญ่เลยทั้ง
ใช่ทุกคนก็จะถมกันตลอดเวลา
อำเภอ ครับ
คนไม่มีตังค์ก็ไม่มีสิทธิ์ถมงั้นพอไม่มีสิทธิ์ถมไอ้บ้านที่ไม่ถมก็กลายเป็นบึงเป็นบ่อฝนตกมาก็จะไปไหลรวมอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ ครับ ปกติแล้วเขาอยู่กันได้เขารู้วิถีของน้ำแต่ตอนนี้ก็คือไปทำลาย
ใช่ วิถีของเขาไปหมดแล้ว
ภูมิปัญญาวิถีของเขาหมด
นี่
และสงครามชาวบ้านก็จะเกิดขึ้น
ใช่ใช่
โดยรัฐนี่เอง
ใช่
เอาละครับ เราได้เห็นวิธีการแก้ทีนี้วิธีการแก้ของคุณศรีสุวรรณทำอะไรหนึ่งคือจะลดปัญหามันทำไปแล้วจะทำไงต่อครับ
คือผมคิดว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยควรจะมาคุยกับชาวบ้านว่าเราจะมีทางออกในเรื่องนี้อย่างไรผมเองไม่ใช่ผู้รู้นะครับ
ครับ อืมอืม ครับ
แต่ผมคิดว่าถ้ามาคุยกับชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านผู้รู้ในพื้นที่เนี่ย
อืม
มันก็จะหาทางออกร่วมกันได้
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
บางทีมันอาจจะจำเป็นที่จะต้องทำคลองทำประตูน้ำทำอะไรเพิ่มเติมให้มากกว่านี้นะครับ
ครับ อืมอืมอืม
แต่แน่นอนครับทุกอย่างมันเป็นงบประมาณไปหมด นะครับภาษีประชาชน65ล้านคนต้องมาดูแล
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าแก้ปัญหาโดยวิถีชาวบ้านอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ
อาจจะใช้แต่ว่าอาจจะน้อยกว่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแสนล้าน
ครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับกูรูเรื่องน้ำเพราะว่าอยู่มากับในพื้นที่นี้แต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับคุณศรีสุวรรณครับ
ก็จะไปดูกำแพงกั้นน้ำในแต่ละพื้นที่ซึ่งก็มี
ครับ
ความแตกต่างกันในแต่ละจุดในแต่ละจุดต่อไป
บนถนนสายนี้สายนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ใช่ครับ
สายนี้ถนนอะไรเอ่ย
ถนนฝั่งตะวันออก
ครับ
ของแม่น้ำท่าจีน
ของ แม่น้ำท่าจีนอันนี้อำเภออะไรตำบลอะไร
ใช่
เขตนี้จะเป็นเขตอำเภอนครชัยศรีอยู่ครับ
ครับ
อำเภอนครชัยศรี
แต่อบต.ดอนแฝก
ครับ
อบต.ดอนแฝกนครชัยศรียังอยู่เขตนครชัยศรีอีกสักพักเดี๋ยวเราจะข้ามไปทางฝั่งบางเลนครับซึ่งจะไปดูจุดที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
ครับ
จะได้เห็นว่าระดับเดิมเท่าไหร่
คุณศรีสุ ครับ
ครับ
ระดับเดิม
คุณศรีสุวรรณต้องแนะนำด้วยเดี๋ยวผู้ชมงงท่านนี้อยู่ดีๆมาอยู่กับคุณศรีสุวรรณได้อย่างไร
ครับ อาจารย์ประเชิญตีเนตรนะครับเป็นกูรูผู้รู้ในเรื่องของ
อาจารย์
น้ำท่วมนะครับปัญหาเรื่องน้ำทั้งหมดในแม่น้ำท่าจีนเพราะว่ามีชมรม
เรื่อง อาจารย์เผชิญ
คนเทศ
คนเทศ
เป็นชมรม
อยู่ชมรมเรารักแม่น้ำท่าจีนนครปฐม
เรารักแม่น้ำท่าจีนซึ่งเป็นชมรมที่เข้มแข็งมากในพื้นที่ แม่น้ำท่าจีน
ครับ
เป็นคนที่
มีกิจกรรมเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้
เดี๋ยวจะพาไปดู
ฉะนั้นจึงรู้เข้าใจวิถีชีวิต
อยู่ร่วมกับชาวบ้านต่อสู้กับชาวบ้านและที่สำคัญก็คือ เป็นที่หมายหัวของรัฐบาล <laughs> เพราะพาชาวบ้านเขาคัดค้านหลายเรื่องทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรก็ตามที่
ครับ
งบมาแต่ไม่ถามชาวบ้านก่อนเนี่ยต้องผ่านด่านคนนี้ก่อน
สร้างผลกระทบให้เรา
ใช่ครับใช่ครับ
สร้าง
เอาละครับไปจุดต่อไปกันครับ
ครับ เพื่อเทคานแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็อยู่ในช่วงของการทุบก้อนหินแล้วก็ถมอัดเข้ามาแล้วก็ยกสูงเหมือนกับที่เขากำลังทำอยู่ตรงนั้นบ้านตรงนั้นก็กำแพงค่อนเห็นนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ อืม ใช่
ตรงนั้น รั้วสีม่วงสูงสุดเท่ากับขอบสะพานสูงสุดเลยไม่ได้ครึ่งเลยอะค่อนเลยครับ
ครึ่ง ครึ่งกำแพง อ่า อ่า
เนี่ย
อืม
ถามจริงๆเดือดร้อนไหมเนี่ย
เดือดร้อนเนี่ย
มากขนาดไหน
ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกบ้านเนี่ย3-5 หมื่นจะอยู่เปล่า
โอ
โอ้แล้วถ้ามีนักกฎหมายมาช่วยทำคดีให้แล้วก็มาเรียกร้องค่าเสียหาย
้
เออ
ทำให้ฟรีเอาไหม
ดีไหม
ฮะ
ฟ้องให้ฟรีเอาไหม
ทำให้ฟรี ฟ้องให้ฟรีเรียกค่าเสียหายให้ฟรี
จะได้เอาตังค์มาปลูกบ้าน
ได้นะเอาไป
อืม
เอาฟรีเอาสิ
เดี๋ยวอาจารย์ประเชิญจะมานัดประชุมนะถ้าตกลงเอากันก็ไงเพราะผมเป็นนักกฎหมายผมฟ้องให้ฟรีอยู่แล้ว แต่ว่าชาวบ้านต้องร่วมหัวร่วมใจ
อืม
กันทำ
แม่มัน ลำบากนะ
รถสามารถพอวิ่งได้บ้างแล้วงั้นนี่ก็คือถนนพุทธมณฑลกับ
อืม
ตัว ที่อยู่ติดกับทรงคนองนี่ก็เป็นภาพน้ำท่วม ตั้งแต่วันที่6ตุลาไล่มาแต่มันจะพีคสุดก็คือมันไหลเข้ามาคือน้ำเนี่ยมันจะมาจากคลองเจริญสุขมันจะมาจากสองพี่น้อง
อืม อืม
มันจะแทงมาตรงกำแพงแสน
อืม
กำแพงแสนในส่วนที่มันติดกับบางเลนก็คือ
อืม
จุดตรงนี้ครับคือถ้าใครไม่รู้นึกว่าน้ำมันล้นมาจากแม่น้ำแต่ว่ามันล้นมาจากคลองต่างๆโดยที่น้ำมันเริ่มขังอยู่ในสุพรรณบุรีมากขึ้นพอ 26 27เนี่ยพื้นที่
อืม อืม
คันในกรุงเทพมันเริ่มหักแล้วนะประตูน้ำต่างๆน้ำก็มาเจอกันประมาณวันที่27เนี่ยเป็นวันที่น้ำสองแม่น้ำมาเจอกันระหว่างน้ำ
อืม อืม
จากเจ้าพระยากับน้ำแม่น้ำท่าจีนมาเจอท่วมตั้งแต่3ตุลา5ตุลา 15 ตุลา 17 ตุลาเราจะเห็นว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ 19 ตุลา
อืม
22 ตุลา 23 แล้วก็มาหนักสุดเอา 27 29 30 น้ำก็เริ่มไหลเข้ามา
อืม
มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับพอ 5 พฤศจิกามันก็ยังทรงตัวอยู่ส่วนทางซ้ายมือสุดนี่ก็คือ แม่น้ำท่าจีนเราจะเห็นได้ว่า contour ตรงนี้ก็คือต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณครึ่งถึง 1 เมตร
อืม
นะครึ่งถึง 1 เมตร เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็จะมีความลุ่มต่ำสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณเมตรถึง
อืม
2 เมตรเองเราก็จะเห็นสภาพเป็นอย่างนี้เมื่อน้ำท่วมปี
ซึ่งถ้าดูใน
5
contour เนี่ย
ฮะ
ความต่ำของพื้นที่เนี่ย มันควรจะไปอยู่ทางตะวันออกของกรุงเทพมหานครมากกว่าจะมาทางตะวันตกของกรุงเทพมหานคร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือคนนครปฐมรู้อยู่แล้วว่า ยังไงห้ามให้กรุงเทพท่วมเขาพร้อมจะยอมรับสภาพ
ใช่ครับ เขายอมรับสภาพได้แต่ว่ามันจะต้องเป็นสภาพที่ การตกลงชดเชยอะไรต่างๆนี่มันต้องลงตัวด้วยอย่างเช่น
ไม่คือโดย
ครับ
contour เนี่ยน้ำไหลมาจากภาคเหนือเนี่ยโดยปกติมาจากเจ้าพระยาเนี่ย ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำกว่าพื้นที่นี้ ใช่ไหมมันควรจะถูกผลักออกมาทางทิศตะวันออก
ครับ
นะผ่านมาทางบางปะกงอ่ะ
โอ้ยของคุณแม่ค่ะ
มากกว่า
แล้วก็มีการสร้างถนนภายในทุ่งพระพิมลราชาตรงนี้มันเป็นถนนที่ป้องเรามองดูว่ามันน่าจะเป็นตัวป้องกันสถานีรถไฟฟ้าแล้วแหละเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในส่วนตรงนั้น
อืม อืมอืม
ครับ
ก็แต่ถนนเส้นนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสร้างเสร็จแล้วมีโอกาสจะพาไปดูนะครับมันเขาก็วางกลไกเอาไว้ป้องกันสาธารณูปโภคใหญ่เหมือนกันแต่ภาระมันมาตกที่คนนครปฐมไงนั้นจุด
อืม
อืม
ที่น้ำมันจะไหลเข้ามาเนี่ยเขาก็มีการคำนวณว่าถ้าน้ำมาอย่างปี 54 เนี่ยจำนวน 167 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาจุดไหนจะรับยังไงได้บ้างแต่รับแล้วรับไปรับมาเนี่ยมันยังเหลือเศษอีก 91 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่มันจะต้องลงไปทวีวัฒนาเนี่ยมันยังจัดการไม่ได้มันยังมีปัญหาอยู่มันยังเหลือเศษอยู่นะครับเนี่ยอย่างนี้ลงทุนไปแสนกว่าบาทเองถ้าไม่ลงทุนอย่างเงี้ยบ้านเขาก็น้ำไหลเข้าบ้าน
อืม อืม
ครับ
เขาเป็นร้านค้าส่งอ่ะนี่เขาออกเองนี่บางเลนเราดูไปไม่ถึงเนี่ยถ้าเราจะไปดูก็ไปจากนี้สักประมาณนะ
ครับ อาจารย์ขอย้อนกลับไปดูภาพเมื่อกี้นิดนึงที่น้องแป๋วอะไรเนี่ยน้องแป๋วอะ
เนี่ยเยอะครับตรงนี้
เนี่ยภาพบ้านเมื่อกี้บ้านน้องแป๋วอะที่นักข่าวอะที่นักนี่เนี่ย
อยู่ที่พุทธมณฑลเลยนะครับ
มีอย่างเงี้ยเยอะไหมที่
เยอะครับ
เดี๋ยวนี้ต้องสวัสดีเจ้าของบ้าน
เยอะครับ
ด้วยการก้มลงไปสวัสดี
บางคนมีพื้นที่ตรงนี้ว่างมากหน่อยก็คือต้องทำบันไดลงไปเองจริงๆเรามีภาพ
อ๋อ
ก็ตรงหัวสะพานทุกที่ที่เรามาก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมด
อ๋อ
อย่างบ้านหลังนี้อยู่ตรงมหาสวัสดิ์ประกาศขายแล้วนะแต่ไม่มีใครซื้อครับลองดูทางขึ้นลงที่บ้านดิครับเดี๋ยวนี้แกก็เอารถเข้าบ้านไม่ได้ครับประกาศขายแล้วแต่ไม่มีใครมาซื้อครับก็จะมี
อืม
อืม
ปัญหา ยิ่งย่านนี้เนี่ยเขตของน้องกุ้งเขาเนี่ยทางจะลาดชันสูงอย่างนี้เลยครับ
ครับ
แล้วก็ไปถึงบางเลนก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับและนี่ก็เป็นเส้นของมหาสวัสดิ์ซึ่งผมไปถ่ายมาก็จะเห็นอย่างเงี้ยพอจะลงไปทำนาไปเกี่ยวข้าวก็ต้องเอาดินมาแมะนี่ให้เขาอันนี้ยังทำไม่เสร็จดีนะครับอันนี้ตรงหน้าหมู่บ้านพฤกษาตอนนี้ก็เสร็จแล้วแต่นี้เป็นภาพที่เก็บเอาไว้เป็นระยะระยะบ้านที่ว่าปัจจุบันเขาขายไม่ออกแล้วเราเดินเลยออกมาตอนนี้ศาลาตรงนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ตรงนี้กลายเป็นสะพานทางสูงแล้วนะครับ
ครับ
นะ
อืม
อืม
นี่ก็เป็นภาพคร่าวๆ
อืม
ที่ผมพามาดูวันนี้เป็นหลักเลย
อืม
<laughs> นับจากนี้ไปนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือประธานศูนย์ประสานงานเครือข่ายร่วม
ความร่วมมือฝ่าย
ความร่วมมือฝ่าภัยพิบัติคนนครปฐมอาจารย์ประเชิญคนเทศนะครับซึ่งจะเป็นฝ่ายข้อมูล
ครับ
และก็ส่งข้อมูลให้กับฝ่ายกฎหมาย
ครับ
ถูกไหมครับและนับต่อจากนี้ฝ่ายกฎหมายเอาไปทำไงต่อ
ใช่ อืมข้อเท็จจริงปรากฏชัด ข้อกฎหมายเข้ากับข้อกฎหมาย
ครับ
ต่อไปก็คือการเรียกร้องสิทธิ์ผ่านกระบวนการยุติธรรม
เพื่อชาวบ้าน
แต่ต้องมีคนเรียกร้องจริงๆต้องมีชาวบ้านจริงๆ
แน่นอนครับ ใช่ครับ
จะมีการเรียกชุมนุมชาวบ้าน
ก็เดี๋ยวเครือข่ายภาคประชาชนก็จะพูดคุยกัน
เราก็จะเปิดเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยกำลังที่จะรวบรวมเครือข่ายรวบรวมคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเพราะคนเดือดร้อนนี่น่าสงสารครับไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกไม่กล้าความจริงใดทั้งสิ้นเลยแค่ได้
ครับ
อืม
แต่ยืนมองดูตาปิบๆอย่างที่เราเห็นกันมาวันนี้นะ
เรียกร้องอะไรได้บ้าง งานนี้
ก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายอย่างน้อยเราก็ถือว่าเมื่อคุณสร้างแล้วเนี่ยกระบวนการชดเชยเยียวยาหรือ
ใช่
เรามองไปถึงระบบการป้องกันความเสี่ยงในวันข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีระบบรองรับความเสี่ยงที่จะให้เขาเป็นพื้นที่รับน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่นอกคันล้อมซึ่งจะกลายเป็นแม่น้ำเนื้อแม่น้ำสายใหม่เลยแม่
ครับ
ใช่
น้ำท่าจีนจะกว้างขึ้นและ43วัด43ชุมชน43โรงเรียนเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงกับพื้นที่ที่เสี่ยงเนี่ยรัฐมีระบบการจัดการลดความเสี่ยงเขายังไงหรือป้องกันความเสี่ยงเขาอย่างไรบ้างก็ต้องมีมาตรการออกมานะครับในเมื่อโครงสร้างสร้างมาอย่างนี้แล้วอันที่สองก็คือคนที่อยู่ในคันล้อมก็คือในพื้นที่เศรษฐกิจจริงๆโดยกายภาพของพื้นที่ตรงนี้ฝนมักจะตกใต้เขื่อนนะช่วงที่น้ำเหนือก็กำลังลงมาเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้อาจจะเป็นอ่างเก็บน้ำใบเล็กๆอยู่ก็ได้หากในพื้นที่ทุ่งพระพิมลราชาที่อยู่ในคันล้อมโดนพายุฝนโดนฝนกระหน่ำอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของโลกร้อนฝนจะตกใกล้ทะเลหากเขาท่วมขึ้นมาและเครื่องสูบมันสูบไม่ได้หรือสูบออกมาแล้วมันไปทำให้สามพรานนครชัยศรีต้องจมเนี่ยมันมีระบบมาตรการป้องกันอย่างไรหรือถ้าหากว่าจะต้องเอาเขาเป็นพื้นที่จมน้ำจริงๆเนี่ยระบบการชดเชยต่อระยะเวลาที่เขาจะต้องหยุดทำมาหากินเนี่ยรัฐจะต้องออกมานะครับเพื่อให้เขาไม่เดือดร้อนซึ่งขณะนี้มาตรการอย่างนี้ไม่มีการพูด
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ใช่
คุยครับ
ใช่
ใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ครับจะดำเนินการมาตรการต่อไป
ก็ขึ้นอยู่กับชาวบ้านว่าจะมีมติในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์
ครับ
ให้ฟ้องเมื่อไหร่
ของตัวเองเมื่อไหร่
อ๋อ
คือสมาคมนี่พร้อม
ครับ
พร้อมฟ้อง
อยู่แล้ว
<laughs> สมาคมพร้อมอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เราได้ข้อมูลเต็มเปี่ยมในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมา ในรายการคนรักแผ่นดินในช่วงสุดท้าย เราจะมาพูดกันถึงความในใจลึกๆถึงนักต่อสู้ที่ชื่อว่าศรีสุวรรณจรรยาครับ
มันเต็มนะ
เต็มแล้วครับ คิดถึงสังคมมากกว่า ผลประโยชน์ของตัวเองถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ได้ทุกคนเนี่ยนะครับหรือส่วนใหญ่ของสังคมคิดอย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไป การมองเห็นประโยชน์คนอื่นมากกว่าประโยชน์ของตัวเองการมองผลประโยชน์ของสังคมมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าสังคมเราจะอยู่กันอย่างสงบสุข
เราจะไม่ยอมให้ใคร คดโกงแผ่นดินขวางทอง เราจะพิทักษ์ปกป้อง ภาคไทยให้ยั่งยืนยง เราจะไม่ยอมให้ใคร คดโกงแผ่นดินขวางทอง เราจะพิทักษ์ปกป้อง ภาคไทยให้ยั่งยืนยง
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการคนรักแผ่นดินนะครับเราจะถามความรู้สึกลึกๆข้างในของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์หรือว่าคนที่เป็นแขกรับเชิญของเราว่าจริงๆแล้วทั้งชีวิตเขาทำเพื่ออะไร และนับต่อจากนี้ไปเขาจะทำอะไรต่อไปนะครับขอเรียนถามคุณศรีสุวรรณนะครับว่าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันพอใจในผลงานของตัวเองอย่างไรครับ
ก็ยังไม่พอใจครับเพราะว่าผมคิดว่าคนที่เดือดร้อน แล้วก็ได้รับความเสียหายหรือทุกข์ยากเนี่ย ยังมีอยู่ทั่วทั้งแผ่นดินไทยแต่ว่าสิ่งที่สมาคมได้ทำมาแล้วก็ประสบผลสำเร็จเนี่ยก็เป็น ความสำเร็จหนึ่งที่ เราจะใช้เป็นพื้นฐานในการที่จะขับเคลื่อนในการช่วยเหลือภาคประชาชนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเพราะว่ามันเป็นเหมือนกำลังใจ ที่ทำให้ เราได้พิสูจน์ให้กับสมาคมพิสูจน์ให้กับชาวบ้านคนทั้งประเทศได้เห็นว่าสิ่งที่